ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tticc Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมชื่อว่า Sword of Justice นะของค่าย NetEase อีกแล้วนะครับผม เกมสไตล์กำลังภายในจีนนะครับผมภาพนี่ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับผม frame rate สูงปี๊ดเปิดสุดได้ดูระบบ setting เบื้องต้นได้เลยนะครับ interface เสียงภาพนี่ใครชอบแนวกำลังภายในจีน ล่องหนเหาะเหินเดินอากาศต้องเกมนี้เลยครับผมไม่มีระบบ Pay to Win นะ ย้ำอีกทีหนึ่ง Ray Tracing ครับ กราฟิกที่สวยเลยเพราะว่าใช้ระบบ Ray Tracing นะครับ ก็เล่นฟรีสนุกนะครับ ตอนนี้ผมก็เลเวล สามสิบเจ็ด แล้ว เดี๋ยวจะลองให้ดูว่าทำ quest อะไรยังไง ยกตัวอย่าง quest นี้นะครับ เขาก็นี่ครับก็จะเป็น
哎，少侠。
การเดิน quest ในเบื้องต้นมีระบบนำทางนะครับ เร่ง speed บทสนทนาได้นะครับ แล้วก็ข้าม cutscene ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
哟，杨公子今儿也来听曲儿啊？嘿嘿，
นี่เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปลงดันด้วยนะครับ
一听不来就难受，
มันมีลง dungeon ด้วยนะครับว่า
都被力气勾去了。
เป็นยังไงบ้างนะครับ
杨公子，您这边请。
เรียกว่าชื่อตัวละคร เอ็น พี ซี นี่ก็จีนเลย
麻烦您了。
ดูภาพครับเพื่อนๆ
当做点心吃。
สวยมาก
后来几天，
นะครับ ดอกซากุระบานนะครับ
他的嘴角都染着牡丹的颜色。
ดูภาพครับ ไม่จกตาเลยนะ
我们笑话他吃嘴，
นี่ฮะ
但我们那位
นี่ครับ ดูฉากต่อสู้กันดีกว่าครับ นี่ฮะ เอฟเฟกต์อลังการมากนะครับ
花影岁岁最讨厌。
ฟันระเบิด ระเบิด นี่นะ ใครจะทำอะไร ใครจะทำอะไร
罢了，
นี่ฮะ
不过是个家道中落的落魄老头。
ฉากต่อสู้
别人辜负他、
แล้วก็มีฉาก cutscene นะครับ
背叛
ที่เป็น
他都不以为意，
แบบ
仍然真诚的信任着别人。
โหมดภาพยนตร์นะ เนี่ย มันจะขึ้นอยู่
此
มันก็
又一痴也。
ภาพมันก็จะสวยมากกว่าเดิมอีกนะครับ ถ้าแบบเสพเนื้อเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ย
哈哈哈哈哈！
ก็รับชมได้เลย
痴人自有痴人福，你看我不就是要和知己团圆了吗？莫如云易散，须似月平圆。
นะครับ โหมดภาพยนตร์นะ ภาพก็จะ เรียกว่าทวีคูณด้วย ตัวละครเราก็จะไปอยู่ในฉากนั้นด้วยนะครับ มันจะมี dungeon ตรงนี้นี่นะครับ นี่เลยนะ ดันประจำวันปึ๊บ เริ่มท้าทายไปเลย พร้อมนะครับ นี่ฮะ ลงดันนะครับ นี่ฮะ
知命师兄，你我皆不精于丹青之类，
เดินตามทางครับ มันจะมีระบบนำทางอยู่ให้เราไปที่ไหนนะครับ
来这画院干嘛？
来画院
ใช้ชื่อตะขอ
未必是来作画，
กดตามได้เลยนะครับ
记得
ปึ๊บนี่บินเหาะเหินเดินอากาศไป
那夜画舫上袭击时是黑衣人。
黑衣人。
ลงเป็นทีมก็ได้หรือลงเดี่ยวก็ได้นะครับ
对了，那些刺客曾遗落一枚印章，上面正刻着“知秋兰” 二字。
นี่ครับ ตีครับตีครับ
刀剑无眼，
นี่คือลงดันนะ
自己很好。
花语岁岁最无
เอฟเฟกต์อลังการมากครับ
切莫恋战，先休息片刻。
มาเดี๋ยวคุยตีกับโจรนะ
刀剑无眼，保护好自己。
โอ้โจรลงดัน อืมสับยับ
切莫恋战，
ไปฮะ
先休息片刻吧。
休怪我们不客气了。
มาอีกแล้วมา มาอีกฟันฟัน
刀剑无眼，保护好自己。切莫恋战，先休息片刻吧。
ฟัน เออ ฟัน
刀剑无眼，保护好自己。
จิตรกร จิตรกรพ่นน้ำพ่นไฟพ่นลม อืมอืมเก่ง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 
切莫恋战，先休息片刻吧。
ไปต่อครับไปต่อ
众人何在？
มาอีกมา
速来阻敌！
มาอีก มาอีก เป็นใคร เป็นใคร
自己，
นี่ไง
先休息片刻吧。
ฟัน พันดาบนะฮะเพลงกระบี่พันดาบ นี่ไง
踏入此门，
มีมีมีอีกเงามืด
再无回头之路。
保护好自己，
เพลงกระบี่พันดาบอืมสกิล
切莫恋战，先休息片。刀剑无眼，
สกิลไร้เทียมทานระเบิดพลัง
保护好自己。
อืมตำรามรักดอกเหมย อือ สับ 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 สับ
切莫恋战，
อืมห้าพันเก้า
先休息片刻。
有客来访，
มีแขกมาเยี่ยมใคร
非请便入，定然是敌非也。
ศัตรูไม่ใช่มิตรเอาซะด้วย
神侯府查案，
นี่คือเราเจ้าเป็นใคร
尔等何人？
一群废物，打草惊蛇。
ตีย่าให้งูตื่น
父亲大业，不容插翅。
จบ
属下明白，少阁主先走，由我断后。
คอยปิดท้าย ใครจะเปิดอะครับปิดท้าย เตลจริง อืมอ่านถูกไหม โอ้โห ตัวใหญ่ไปฮะตี
恨金学金，
ไม่ต้องคิดเยอะ
刀剑无眼，
今日会会你这黄口小子！
保护好自己。我倒想看浑水瑜伽能翻几层浪花。
ตีอย่างเดียว
花语岁岁最无
นี่เพลงกระบี่พันดาบ
什么路数？牵制得了我？
ฟัน
就让你再苟活一刻。
ฟัน
别躲！
ฟันอย่างเดียว
我
คมดาบขาว
会
ความฝัน สุดขีด นิทรา
下山一段时日，师弟武艺长进不少。
赢了我不算什么，
ได้ของมันเพียบแล้ว
后面。
ใส่ดีครับแม่ได้เสื้อมาเพิ่ม
天网恢恢，谁都难逃。
กดตะขอนะ นี่ไป
山腰怎么会挂着一幅画？
ขึ้นไปข้างบนแล้ว
画的似乎是这周围山水，这里不是方才那幅画的景致吗？
โอ้สวยนะภาพสองมิติ มีแบบต่อสู้สองมิติด้วยครับ
这究竟是怎么回事？
โอ้โห ว้าวซ่าจัดนะเป็นภาพฝาผนังนะครับ
刀剑无眼，保护好自己。
เวลาไปไปตามวัดต่างๆนะ เจโด
切莫恋战，先休息片刻。
เซอร์ไพรส์จัด โห นี่เราเล่นเกมสองมิติด้วยนะครับ
竟然追到了这里，倒是我小看你。
นี่ สู้กันแบบสองมิตินะครับ
刀剑无眼，保护好自己。切莫恋战。刀剑无眼，
อื้อหือวน โอ้โห มีวนรอบเป็นแบบ รอบ รอบ รอบอาคารนะ รอบตึก อืม
切莫恋战，先休息片刻吧。
ว้าว สองมิติสวยมากนะ ทำดีมาก เจอบอสอีกแล้วเหรอ
竟入我这点墨江山卷，不错。
ผมขาวมาเชียว ใช่ปะเนี่ย
故弄玄虚，
ใช่
看招！
อืม คุณชายหมึก
刀剑无眼，
ชื่อโคตรเท่
保护好自己。
小友画工几何？
是多是假，
小友可知岁盘三友是哪三物呀？
还请前辈点正。不过是些无用的花架子。
ตีตี
败局将定，前辈还是收手吧。
อืมสาดสาด
万苦，点我不算数。
เปลี่ยนผู้กัน อ๋อ
下山一段时日，
มาเปิดของรางวัลนะ
是别人取你性命。
势必长进不少。
นี่ไง นี่นะเพียบคุณยินดีด้วย
小友，问问来日。
เร็วขึ้นง่ายมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมลงดันเนี่ย
来日不远，
เลเวลสี่เจ็ดนะก่อนลงดันรู้สึก
前辈可别功亏身退。
สามสิบห้า สามสิบ นะ เออ มีสมุดบันทึกการเดินทาง ใส่ของเพิ่มเข้าไป
是画中幻境，
นะ รับทั้งหมด
如此玄妙，究竟是何方功夫？追命师兄，那幻境，
แล้วก็จะมี skill ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ
方才我也被引入了那个画卷，
เราก็อัพได้เลื่อนขั้นนะครับเนี่ย
若我没有料错，那是净天阁的招式。
ใช้สมุด skill เลื่อนขั้นอัพขั้นได้นะครับเป็น skill
净天阁，是指那东海净天。
เยอะแยะมากมายนะครับ ปลดล็อกตามเลเวลนะ
不错，刘奎墨在画院前活了这么久，
แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบได้เลยนะครับ
定有所，只怕
สำหรับตัว skill กฎกลยุทธ์แนะนำกลเม็ด
又要波澜再起了。
เราก็จะใส่ skill มาให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ สำหรับเกมนะ มันก็จะแนะนำ อันที่ดีที่สุดให้นะครับ เรียบร้อยครับ ลงดันสำเร็จนะครับ อ่า ห้านาทีครับ ผ่านเรียบร้อยของรางวัลที่ได้ก็ตามนี้เลย อี เอ็กซ์ พี ที่ได้ก็ เยอะแยะมากมาย อยากจะเห็นเอฟเฟกต์ต่อก็ต้องโหลดมาเล่นแล้วนะครับ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เก้า ตุลา Closed Beta พร้อมกับอย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยนะครับ วิชายุทธเนี่ย รูปลักษณ์ก็มันจะมี costume ด้วยนะครับ เราก็สามารถเอามาใส่แต่งตัวได้ ใครชอบแต่งตัวก็มีหมดเลยนะ เนี่ย ดูดิ นะครับ เลือกทรงผมเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนเสื้อผ้ามี costume ให้ใส่ เนี่ยชอบตัวไหนสีอะไรเนี่ยใส่ได้หมดเลยนะดูดิ เยอะแยะมากมายนะครับ เป็นชุดกำลังภายในจีน หนังการ์ตูนที่เราชอบดูนะครับ ซีรงซีรีส์นะ มีหมดให้เลือกนะครับ ภาพก็ชัด คิ้วเป็นคิ้ว มือเป็นมือนะครับ นี่รูปเบ้าหน้า โอ้โคตรละเอียดนะครับ เป็นเกมที่ละเอียดมากๆในการดีไซน์ตัวละครนะครับ นี่นะอาวุธก็ปรับเปลี่ยนได้ มี costume ให้เลือกครบเลยนะครับ เนี่ย costume เห็นไหม หยกก็คือมันจะเป็นสกุลเงินที่ต้องเติมนะ หยกตึงๆ บอกเลยว่าชอบชุดมีโหเยอะเลือกให้ได้มีเต็มไปหมดนะครับทรงผมก็เลือกได้นะครับ อืมมีโหเปลี่ยนม้าก็ได้นะโอ้โหม้าโคตรสวยเลยนะครับ มังกรแดง กวางด้วยเหรอโอ้โห มีอานด้วยโอ้โหเอฟเฟกต์ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆครับ เกมนี้การแต่งตัวกราฟิกนะต้องยอมเขาอะอลังการจัดนะฮะ Sword of Justice นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอาชีพสักหน่อยละกันปิดท้ายนะครับ อาชีพเกมนี้นะครับเนี่ยครับ อาชีพก็จะมีทั้งหมด หก อาชีพนะครับ Night Walker Iron Clad นะครับ Bloodstorm Bloodstorm เป็นหอกนะ Celestune น่าจะเป็นพวกสายตีไกลกระบี่พินเนี่ยนะครับ ซีฟอ่าก็จะเป็น damage ก็น่าจะประมาณ support เป็นสาย support นะนี่พลิ้วไหวดั่งกระเรียนบินนะนี่ อันนี้น่าจะเป็นโจมตีระยะไกลละตัวนี้ครับนูมินานะนี่ตะเกียงเอ๊ะ teaser การเลือกตัวละครก็บอกเลยว่าใส่ใจทุกรายละเอียด damage เต็มกราฟเลยนะครับ ดูตรงนี้ได้นะหก status ความยากป้องกันคล่องตัว support ระยะยิง damage เราชอบแบบไหนก็เลือกได้ มีผู้ชายผู้หญิงหมดนะครับ ไม่จำกัดเพศนะครับเนี่ยอาวุธนะครับน่าจะประมาณคทานะอันนี้ ชอบตัวไหนอะไรยังไงก็เลือกได้เลยนะครับอันนี้หอกนะ การแนะนำอาชีพนะครับ แนวทางการเล่นก็ทำ quest นะครับ แล้วก็ลงดันมันก็จะเลเวลขึ้นเรื่อยๆ ปลดล็อกพวก skill ต่างๆ ปลดล็อกตัวอุปกรณ์สวมใส่นะครับ อย่าลืมนะครับ โหลดเล่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้ และติดตามข่าวสารลงทะเบียนได้ที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ Free to play Graphic Ray Tracing ความคมชัดทุกระเบียดนิ้ว frame rate จัดเต็ม Free to play เล่นฟรี สนุกยุติธรรมครับ คลิปจบแล้วแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน ยังมีคลิปดีๆ จากช่องเราอีกมากมาย กดทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ